ฝึกงาน อสมท สามเดือนทำอะไรบ้าง งานหลักๆ ก็มีอยู่ สาม อย่าง อย่างแรกก็คือการไลฟ์ ไลฟ์ ไลฟ์ แล้วก็ไลฟ์ เป็นการดึงสัญญาณจากโทรทัศน์ เพื่อนำมาขึ้น stream บน Facebook ส่วนอย่างที่ สอง ก็คือการตัดคลิปสั้นจากรายการแซบทูเดย์แต่ละวันจะได้หัวข้อข่าวมาตัดวันละหนึ่งคลิป และนี่ก็คือตัวอย่างคลิปที่ได้ตัดส่วนมากจะลงใน TikTok และอย่างที่ สาม คือการทำ pic post วันสำคัญต่างๆ ในแต่ละเดือน พร้อมกับคิดแคปชั่นของวันนั้นด้วย และนี่คือตัวอย่าง pic post ที่ได้ลงใน Facebook และยังมีอีกหลาย ๆ งานที่ได้ทำอย่างการเขียนบทความ ตัดต่อคลิปตัวเต็มของรายการก้องซดพชร์มู และตัดคลิปแซบทูเดย์ที่เอาไว้ลงใน Facebook และยังมีงานประกาศรางวัล One Entertain Award สองพันยี่สิบห้า มีหน้าที่คัดเลือกภาพศิลปินนักแสดงเพื่อนำไปโพสต์ลงแพลตฟอร์มต่าง ๆ สุดท้ายขอบคุณพี่ ๆ ที่สอนงานทุกอย่าง ได้เจอพี่ ๆ ใจดี และเพื่อน ๆ ที่น่ารัก และได้ลองทำงานหลาย ๆ อย่าง เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ขอบคุณค่ะ